All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
ใครเล่นแอนน่ะ
ฉันหนาว
จริง
ไหนเธอบอกว่าจะมีเพื่อนเธอมาที่ห้องเราไง
ก็มาไง
อยู่ไหนนะ
ไม่รู้ว่าหลงทางมั้งอ่ะมันได้ไง
เขามาหรือยัง
อยู่นี่
อะไรเนี่ย
อยู่นี่ อยู่นี่
ตัวอะไรเนี่ยนี่ใครอ่ะ
แจ็คสเปโร่เนี่ย
โอ้ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ไม่ใช่ มาม่านะ ถ่ายอิน
ถ้าพูดจะมามาม่าแล้วไวๆจะโกรธไหมเนี่ย เธอทาอะไรอยู่เนี่ย
ฉันมาทาโลชั่นของฟรีนะ
ไม่ได้ขอเลยอ่ะ
ไม่ได้ขอเลยแต่ว่าสาวๆหลายๆคนนะคะเวลาที่มารายการนี้ก็ขโมยตลอด
โอ้ยค่ะโอ้ยค่ะ
ก็สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ก็เข้ารายการ Roommate พร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะน้องจิ๋ว
สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๋วจะมายกจอร์จให้ดูอืออือ เออเอ้ย เอ้ยก็เอ้ยจะ เห็นไหมถ้าจิ๋วจิ๋วเอาจริงแล้วไม่มีคำว่าทำไม่ได้
มาเริ่มกันตี้คำถามแรกตี้
ตี
เริ่มกันเลย
เอาคำถามเบาๆก่อน
เบาๆ
เบาๆทำ
อะไรเอ่ยนุ่น
ยัง
ฮะ
อ๋อไม่ใช่
อะไรเอ่ยนุ่นคืออะไร
ก็เบา
นู่นไงเบา
เบาเบาเบาตึกตึกโป๊ะ
ถามเบาๆนะคะคำถามแรกมีแฟนหรือยัง
ไม่เบานะ
เมื่อวานนี้พาลูกเขยมาไหว้แม่หนูอยากจะพูดหรอบอกตรงเลย
ไม่ใช่เมื่อวานคุยกับคุณแม่อยู่ไงก็เลยคุณแม่จอร์จสวัสดีอะไร
เอ อ
สรุปอะ
บอกชื่อละ
ก็แฟนแฟนชื่อจอร์ดนะคะใครจีบใครก่อน
อืม
จอร์จขอเบอร์ก่อน
เพราะว่า
เขาเจอเราได้ยังไงอยากรู้เรื่องชาวบ้านอ่ะ
โอ้ ยยดูตาเป็นประกาย เราก็คือเพื่อนของเพื่อนแล้วก็แบบเออมาเจอกันอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่ประทับใจมากคำพูดคำแรกของจอร์จที่ทักเพื่อนจิ๋วทักว่าเฮ้ยมึงชื่ออะไร
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยมึงชื่ออะไร
ใช่คือเหมือนเป็นคนตรงๆแต่ว่ากับเราอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งให้เราค่อนข้างแบบรู้สึกพิเศษนิดนึง
อืม ก็คือทำทำแย่ๆกับคนอื่นเราทำเฉยๆแต่มันก็ดูดีขึ้นได้เพราะทำกับคนอื่นแย่หมด
ใช่
มีที่เปรียบเทียบฉลาดมากเลยนะ
เป็นไงเป็นไงผู้ชายของฉัน
ต่อมาผู้ชายทั้งโลกจะเป็นแบบนี้หมดเลยไปไหนเอาไป แล้วทำกับแฟนแบบเชิญครับ
แต่คือเราประทับใจนะแต่เพื่อนเรา
จริงเหรออะไรอย่างงี้
งง แกเรียกฉันมึงทำไมอะไร
เฮ้ยตอนแรกที่เราเห็นพี่จอนรู้สึกไงอ้วนจังอะไรเงี้ยมีไหม
เฮ้ยตอนนั้นเขาไม่ตอนนั้นเขาไม่ค่อยอ้วนขนาดนี้เขาดูโหดโหดผู้ชายผมยาวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อย
แบบน่ารักอะอะไรเงี้ย เขาหลอกเหรอ
อืม
เจอไงเจอหน้าเพื่อนจิ๋วปุ๊บ
อ๋อไม่ไม่ค่อยเจอเจอเลยชอบเลย
ของแปลกหายากอะไรอย่างงี้เป็น limited edition ไง
อ่ะใครใครไว้ผมยาวเต็มตัวนะคะ
เออ
เต็มตัวตัด
ถามก่อน
ล้อกัน
<laughs> อะไร
ทำไมต้องชื่อพี่จิ๋วอะเพราะตัวเหรอ
ตัวตัวจิจิ๋วกว่า
อ่ะเธอลุกขึ้นมานั่งชันเข่าเทียบกับแย้ เธอดูหุ่นสิ ตัวเล็กมากเลยนะฉัน
โอ๊
มาแอนนี่ต้องบอกแอนนี่เหรอ
ยไม่ต้องมายุ่งกับหนู
เอาแอนนี่ดีกว่า
เฮ้ยเอาไปกลับบ้านไปเลยถามก่อนชื่อจริงชื่ออะไรอะคะ
อ๋อชื่อสิโปไทยค่ะ
นะคะ
เออแต่มันแปลว่าอะไรอะหนูไม่เคยได้ยินชื่อแบบนี้เลยเออ
เออเก๋
ก็นี่ไงได้ยินแล้วนี่ไง
ไม่อยู่แล้วเว้ย ป้าบอกตรงนะเจอแต่ละครั้งนี่แบบ
อ้วนจริงๆเลยอุ้ย
โอ๊ ย อ่ะอ่ะอ่ะ
แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองด้วยศิลปะค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุเบาๆ ได้ได้ทำใจกัน ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ขอเสียงดังๆ
นะคะ
ยี่สิบห้าค่ะ
ดังสุดแล้วนะมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสัดส่วนให้เหมือนเด็กอายุยี่สิบสอง ยี่สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย
เออดูเด็กสิบเก้าตัวใหญ่กว่าอีกอะ
ไม่ต้องกิน อย่ากินข้าวอย่ากินผักอย่ากินนมก็จะแคระแกร็นอย่างนี้ค่ะ
เหมือนเด็กขาดสารอาหารอะ
ทานอาหาร
ได้ออกกำลังกายปะ
ออกกำลังกายบ้างค่ะ
ด้วยวิธี
เดินช้อปปิ้ง ก็คือจิ๋วจะเดินแบบหลายชั่วโมงมากจะไม่ได้แบบเอ้ยซื้อซื้อเสร็จกลับก็เดินวนไปวนมาวนไปวนมา
อ๋อ คือเอาง่ายๆนางเป็นคน active
ใช่แล้วค่ะ
คือเชื่อไหมแยรู้จักเน็ตไอดอลหลายๆคนทุกคนก็จะแบบมีคุณพ่อคุณแม่มาส่งหรือมีราชรถมาเกยนู่นนี่นั่นสารพัดแต่อินนี่นั่งมอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงที่อ่ยู่ง่ายมากถ้าใครอยากได้เป็นแฟนก็ก็เสียใจด้วยเพราะเขามีแฟนแล้วอ้าว
ใช
เออ
ทำไม
จะไม่เกี่ยวปะวะ
พูดทำไม
เสน่ห์ของจิ๋วอยู่ที่อะไร
น่าจะเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายค่ะคุยง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ไหนลองเข้ากับหนูดิ
ใช้ชีวิตง่าย
เราเข้ากันเถอะ ไม่มีใครเข้ากับเธอได้นะแอนนี่
ลอง
ออกมานะ
เออ เอ้ยอย่าปล่อยให้อยู่คนเดียวบอกหัวใจ
โอ้
พี่จิ๋วหนูไปรู้มาว่าพี่จิ๋วเนี่ยไม่ใช่คนไทยเหรอ
จ๋า ใช่ไม่ใช่คนไทย
พม่า
คนไม่ใช่
อ๋อ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นคนเวียดนามหมดเลย
อ๋อ
ใช่แต่ว่าก็คือเกิดที่ไทยก็ถือว่าเป็นคนไทยแต่ว่ามีเชื้อเวียดนามเฉย
มีเชื้อเหรอหายป่วยหรือยังเนี่ยแม่เขา
แล้วพูดได้ไหม
อันกึด อันกึด
คือ
อ๋ออันนี้คือชื่อ
คืออันนี้คือกินขี้
เฮ้ยเราก็คิดว่า
อันกึดแปลว่ากินขี้เนี่ย
ส่วนพี่แย้อันเกิมอันเกิมแปลว่ากินข้าว
เออเฮ้ยไม่เอาดิลำเอียงอ่ะโดนแกล้งตลอดเลย
เออ
อ่ะพูดคุยกันมาตั้งนานแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าประเด็นคำถามกันดีกว่าวันนี้นะคะหญิงแย้จะมาพูดถึงเรื่องผู้ชายสงสัยผู้หญิงว่าผมไม่เข้าใจทำไมผู้หญิงต้องตั้งคำถามแบบนี้ใส่ผมด้วย
พร้อมเตรียมตัวจะตอบคำถามเพราะว่าเป็นคนมีเหตุผล
เอามีปัญหาเหรอ
ลุยไปละเฮ้ยเฮ้ย
ยังนะ
ทำไมมีปัญหาล่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่นะเออมัน
คะ
โอ๊
จะไม่
ยโอเคค่ะงั้นเราไปฟังคำถามเลยเดี๋ยวเรามาพร้อมตอบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกัดหัวก่อน
ก็รถมันติดอะจะถามผมทำไมว่าต้องอารมณ์เสียเนี่ย
เออไม่รู้ไงวะไฟเวลาหนำไหมวะ
เฮ้ย
มีปัญหาเหรอ
เฮ้
อย่านะ
ยบอกตรงนะสองคนเมื่อกี้หล่อมาก
ถ้าประเด็นรถติดเนี่ยมันเวลาอยู่ในรถด้วยกันสองคนเราอยากจะให้บรรยากาศในรถมันดียิ่งเฉพาะถ้าเป็นแฟนบางคู่เนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะนอกจากว่าเวลาไปส่งที่ทำงานไปส่งที่เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็อยากจะทำให้ทุกเวลามีคุณค่าอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ค่ะ ใช่ ใช่ เวลาที่อยู่ด้วยกันก็อยากให้อารมณ์ดีกันใช่ไหมเพราะว่าถ้าคนนึงเนี่ยอารมณ์ไม่ดีปุ๊บอีกคนนึงมันก็จะแบบหน่อยตามด้วยอะ
สร้างบรรยากาศที่ดี
เออไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
ถ้าสมมุติว่าเขาอารมณ์เสียปุ๊บเนี่ยรู้ไหมทำไง
ทำไงหลับ
พอแบบเขาเริ่มหงุดหงิดหงุดหงิดปุ๊บเดี๋ยวนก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 แล้วก็แบบให้เขาลืมไง
คือบางทีเขาก็ เขาบ้าเปล่า
แล้วเดี๋ยวเขาก็หันมายิ้ม
เปล่าเขาไม่ได้บ้าไอเนี่ยบ้า
เนี่ยบ้า
โอเคเปลี่ยนคำถาม
ทำไมคุณต้องถามผมอะตัวเองวันนี้แต่งตัวไม่หล่อเลยอะโอ้เสียเซลล์นะเนี่ยแต่งตั้งแต่ตีห้าแล้วเนี่ยเนี่ย คุณหล่อมากอะ เอ้า
ก็อยากให้แฟนเราดูดีปะ
ก็ไม่หล่อไงไม่เข้าใจเหรอ
คนมันมีแฟนไม่รอนะอุ๊ยอุ๊ย
ไม่หล่อแต่เราใจนะ
เดี๋ยวโดนไม้หัวเอ้ยไม่หล่อแต่เราใจอารมณ์เหมือนกินอร่อยอะไรอย่างงี้ป่ะ
รอเล่นนะ
ประมาณนั้นไหม
ถามว่าทำไมต้องไปว่าเขาแต่งตัวไม่สวยนะไม่
ไม่หล่อจะได้ปะล่ะ
ไม่หล่อ วันนั้นอาจจะเป็นวันพิเศษหรือเปล่าแล้วแต่งตัวธรรมดามาเกินไปอะไรเงี้ยใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะจะไปพารากอนก็ไม่ใช่เนาะ
หรือไม่ เออเออเออใช่ใช่เราก็ไม่ไหว
คืออาจจะอยากให้ไปเปลี่ยนชุดหรืออะไรอย่างนี้ไงเลยแบบเอออ้อมๆ
ขอคำถามต่อไปค่ะ
ทำไมคุณต้องว่าผมหมกมุ่นเรื่องเซ็กส์น่ะ
มีลมอ่ะอย่าไปเตะบอลอ่ะเตะบอลไหม
เจ้าฮะฉันว่าฉันหมกมุ่นกว่านะ
จริงเหรอ
ฉันล้อเล่นน่ะฉันแค่ว่างไม่มีอะไรทำฉันเลยไปเตะบอลน่ะ
เทปที่แล้วโจเจ๊ซิงค่ะเดี๋ยวเจ๊หมกมุ่นค่ะ แล้วทำไมเราถึงต้องไปถามเขาว่าหมกมุ่นเรื่องเซ็กจังทำไมอ่ะ
อาจจะเห็นโหลดหนังโป๊อยู่หรือเปล่า
เออใช่ผู้ชายชอบเป
เออหรือเปล่าแบบเปิดเปิดคอมเขาขึ้นิมาอย่างเงี้ย
ด
R O E
อยู่แล้วนั่นมันกู๊ดบาย
คิวซังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อีคิวสั่งไม่มีนะ
เราต้องทำไมเราต้องถามเขาวะเราเห็นมั้งรู้ว่าหนูไม่ตอบแล้วอะคำถามต่อไปค่ะ
พฤติกรรมอะไรบางอย่างเขาหรือเปล่า
ทำไมต้องถามอะว่าผมอะพูดถึงคุณกับเพื่อนผมหรือเปล่าถามทำไม
เช็คเรตติ้งหรือไง
โอ้เล่นเสร็จแล้วว่ะอะไรวะตุ๊ด
มีปัญหาเหรอ
เฮ้ย
อย่า เดี๋ยวก็มีผู้ชายเคยเมาไหม
เขินอะ เอ้ยม
ผู้ชายบางคนก็เมาเก่งนะ
ี เพื่อนหนู เราคือก็จะถามว่าแบบเวลามันไปเข้ากลุ่มกับผู้ชายด้วยกันจะเมาส์ถึงพวกเราไหมอะไรเงี้ยเราจะเป็นอะไรยังไงวะเออ
ก็เหมือนเช็คเรทนิดนึง เออ
เช็คเล็ตติงตลิงตลิงตลิง
เราเมาเขาเราก็อยากรู้ว่าเขาเมาเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ อ้วกไหม
ถามทำไมอ่ะตัดผมมาไปย้อมสีผมใหม่ผมไม่ได้สังเกตหรอก
คนเรามันต้องสวยตั้งแต่กำเนิดอยู่วะ
รักที่ใจนะเว้ยไม่ใช่ทรงผม
เออสลังเฮ เหม็นว่ะ
ไม่ได้อะไรขนาดนั้นน่ะ
ใช่
Out
คือผู้หญิงรักผู้ชายไงเราก็ต้องแคร์ผู้ชายของเรามากที่สุดดังนั้นถ้าเราโอ๊ยถ้าเราจะถามความเห็นใครเนี่ยเราก็ต้องถามคนที่เราแคร์คนที่เรารัก
โอ้ยอะไรวะ
ผู้หญิงทำทุกอย่างแต่งตัวหรือทำแม้แต่สีผมเนี่ยที่ทำก็อยากทำทรงที่เขาชอบทำสีที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เป็นธรรมดาที่จะถามแบบบางทีเราตัดผมมาใหม่จากยาวนี่ตัดออกไปสักคืบนึงอะไรเงี้ยเขาไม่ทักเลยมันน่าตกใจนะ
อืม แฟนไม่ทัก ไม่เห็นความแตกต่าง
เพราะว่าแฟนเราอาจจะอยู่ใกล้ชิดเราเกินไปจนแบบมองข้ามเรื่องความสวยความงามมองที่จิตใจเรา
ได้
อาจจะไม่ได้มองเบื่อแล้วหรือเปล่า
หรืออาจจะไม่ได้สนใจเลย
ดังนั้นเราควรจะลองน้ำหนักขึ้นสักสิบโลดิดูแฟนจะทักหรือเปล่า
ไม่ทักหรอกเราออกไปฉันไม่รักเธอแล้ว
อันนั้น อันนั้นอาจจะไม่พูดอะไรเลยเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไปเลยอะไรเงี้ย
เออ จะถามทำไมว่าทำไมต้องสนใจเรื่องสัดส่วนของผู้หญิงมากขนาดนั้นก็จะถามอ่ะโหเดินมาบึ้มอ่ะโอ้
เอ้ย
พระเจ้า หล่อยอ่ะ
เตงคนขวานมเบิ่มเริ่มเลยอ่ะเขาอยากให้เตงนมใหญ่อย่างนี้บ้างน่ะหูเตง
โอ้ฟาก
ของจริงปะเนี่ยเพราะว่าเอวเล็กมากแต่นมอย่างนี้เลยอ่ะมันทำให้เกิดบรรทัดฐานผู้หญิงว่าผู้หญิงที่สวยเซ็กซี่คือไม่ต้องเป็นอย่างเอวยี่สิบสองนมสามหก
อืม
โอ้ยแบกอะไรวะเนี่ยโอ้ยพี่พี่ครับเบาะเอวหลุดอยู่
ใช่
เออ
แบกนมไม่ไหว
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เอวหลุดแบกนมไม่ไหวนะฉันงง
เออ
โอ้ทีนี้มาเป็นชุดเลยถามทำไมอยู่ไหนทำอะไรอยู่อยู่กับใครถามทำไมถ่ายแต่กี่โมง
เออ คุยเสร็จยัง
จะรู้ไปทำไม
คุยเสร็จยังอะตอนเนี้ย
ไหนวะ
พอแล้วมั้ง
ก็อยากไปด้วยอ่ะสมมติว่าเราเลิกงานแล้วเราเสร็จงานของเราแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากจะถามว่า
เราจะได้วางแผนใช่ไหม
ใช่การคบกันมันคือชีวิตคู่ไหม
นี
เอ๊ะทำอะไรก็ต้องทำเป็นคู่สิคะใช่ไหมล่ะ
่ วันนี้นะคะเราก็ได้มาสรุปสิ่งที่บรรดาชายหนุ่มไม่เข้าใจให้เข้าใจกันแล้วนะคะหวังว่า
เข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ้าวมีปัญหาเหรอ
เขาไม่มีแล้วไง
อย่าอย่ากลับมาก่อนด้วย
คือเขาโอเคแล้วล่ะ
เอาเหรอ
ใช่ครับอ่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะน้องจิ๋วจิ๋ว
เอาเหรอ
แล้วก็สปอนเซอร์สุดใจดีค่ะชุดเครื่องนอนเดวัน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เครื่องสำอางน้องนะคะ
มีหน้าที่วิวอย่างเดียวอ่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราทั้งสามนางต้องขอลาไปก่อน
All together
สวัสดีค่ะ
is good.
สวัสดีค่ะ
I just wonder if you like me.
เทปนี้ดูดีเฮ้ยเขาไม่มี
I can
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
show you my love, here it is.
เฮ้ยไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วไอ้ทอมสองคนนั้นไปแล้ว
Don't be shy again.
เขาพากลับบ้านก่อน
Oh, my darling, you're right. Truly, I have sweet song tonight.